มาพาเพื่อนๆมาเช็ค feel เทอร์โบคู่นะครับ ชุดโปรโมชั่น สามหมื่น บาทเทอร์โบใหม่ สอง ลูกของชุด อนุกรมนะครับ สี่สอง นะครับ คู่กับ เอฟ ห้า พลังใบส้มปะ มาดูกันแบบว่าขับแบบตื้นๆหน่อยละกันนะครับ ว่าวิ่งประมาณไหนเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ อ่าไหลเกียร์หนึ่งออกมาครับ กดที่เกียร์สองครับ เกียร์สามมาครับ เดินเกียร์สี่ครับ boost ที่ประมาณ สี่สิบ ปอนด์นะครับ สายแช่นะครับ แช่ได้สบายๆนะครับ เกียร์ห้าครับ ลอยหน้าไมล์มาที่ร้อยเจ็ดร้อยแปดนะครับ ที่เกียร์ห้านะรอบมา สี่พัน ครับ น่าจะแตะๆความเร็วสองร้อยไปแล้วนะครับ เหลือเกียร์หกอีกหนึ่งเกียร์นะครับ สำหรับสายไทยพายุนะครับ ใครจะใช้เกียร์หกก็ลองดูนะครับ แต่ผมขออนุญาตประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู feel คร่าวๆนะครับ คันนี้วันนี้มาเพิ่มเติมหัวฉีดด้วยนะครับ แล้วก็คลัตช์พอดีคลัตช์เก่าเริ่ม ลอยๆลื่นๆแล้วนะครับ ก็จัดชุดใหม่ไปนะครับ ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเช็ค feel คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับชุดเทอร์โบคู่ สามหมื่น บาท เทอร์โบใหม่สองลูกพร้อมชุดอนุกรมจากลัคกี้ครับ